อีกแล้วเจอแล้ว อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งสองแต้มครับ หนึ่งแต้มนะครับสามแต้ม สี่แต้ม นี่ครับสี่แต้มนะครับผม โอ้โหเพียบนี่ตัวนึง นี่อีกตัวนึง
อันต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุขเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม ฝากติดตามช่องผมด้วย
ครับผมสวัสดียามค่ำคืนครับวันนี้ผมก็มาหาจับปูนะครับ ก็มากับพันเฟสนะครับผม ตอนนี้ปูกำลังราคาดีครับผม ได้ข่าวว่าโลละห้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็มันด้วยครับนี่ครับมาครับแต้มแรกแล้วครับ โอ๊ยหนีบ นี่ครับผม เจอตัวพอดีเลยครับพูดไม่ทันขาดคำครับผม
Okay.
เดี๋ยวใส่ถุงกันนะครับ เราก็จะหาจับไปเรื่อยๆครับผม น้ำ ขุ่นครับผมเราก็มองดูตัวยากนะครับต้อง เพ่งสายตานะถึงจะเจอนะครับ ปกติตรงนี้น้ำจะใสนะครับ อู้ปลาปลาปลากบ กบไปเลยครับผม โอ้ กบด้วยครับ ไปเราดูกันไปเรื่อยครับผม ที่มาจับก็ อยากกินกะปิปูครับผม มาก็ดึกด้วยครับผมก็ปูก็น่าจะเข้ารูหมดแล้วครับ ครับจับมามันก็มีแต่ไซส์ตัวประมาณ นี่ครับ ประมาณนี้เยอะเลยครับผม เมื่อกี้ก็เป็นกุ้มเลยครับผม ก็ไม่ได้ถ่ายครับ ถ่ายไม่ทันครับปูนวิ่งลงครับ ครับรูเพียบเลยครับผม เข้ารูครับเรามาดึกกันจัดนะครับถ้ามาช่วงหัวค่ำน่าจะออกเยอะนะครับ ถ้าน้ำใสอีกหน่อยนึงจะเห็นตัวง่ายนะครับ ต้องใช้วิธีการดักนะครับถึงจะ ได้ตัวนะครับดูแล้วครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆครับผม นู่นนะครับอีกตัวนึงครับเห็นอยู่นู่นครับตรงไฟผมนะครับ มันจะไซส์เล็กครับตรงนี้ข้างบนนะครับ ข้างล่างมีตัวใหญ่แต่เราจับไม่ทันนะครับ เนี่ยจะอยู่ประมาณไซส์นี้ครับอุ้ยหล่นเลย นี่ครับ อยู่ประมาณไซส์นี้งั้นเลย ดูครับดูครับเจอแล้วครับผม จะมุดจะมุดจะมุด มับนี่ เดินแรงเขาก็ กระเทือนนะครับ <laughs> ยังว่าน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็จะลกๆหน่อย เลาะดูไปเรื่อยครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงพันเฟสแล้วครับ ได้เยอะป่ะไม่รู้นะ เห็นดิ โอ้ตัวดีๆทั้งนั้นเลย อันนี้ของพันเฟสนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นกันหรือเปล่า ขยับกล้องให้นะครับนี่โอ้ ของผมก็ พอๆกับพันเฟสครับแต่ผมจับปูเล็กมาด้วยนะครับพันเฟสเขาเอาแต่ ไซส์กะปิปูนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะจับไปเรื่อยครับผมจะค่อยไปสรุปยอดให้ดูทีเดียวครับผม นี่ก็พันเฟสนะครับผม เจอเจออยู่โอ้นี่นี่ตัวนึง เจอเจอเจออยู่ในคลองเยอะเลยนี่ตัวนึงครับ นี่ตัวดีๆกันเลย ฮะ เป็นลงไง เจอได้ไงตัวผู้ตัวเมีย โอ้ยหนีบ โอ้ย หนอนมันคุ้น โอ้โหหนีบมือ มาเฟซได้เป็ดหลงมาตัวนึงครับผมเดี๋ยวเฟซดูดิ กล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดิ โอ้โหตัวดีด้วยอะ เจอกี่ตัวเจอตัวเดียว โอ้เจ้าเจ้าเจ้า โอ้โหนี่ตัวนึง นี่เจออีกแล้ว นู่นครับผมตัวนึงครับ ปั๊บ นี่ โอ้ปลากิมเยอะมากเลยครับผม โหวดเพียบเลยครับ ครับผม นู่นครับ ตัวดีเลยครับ โอ้อะไรตายเนี่ย ปูตาย โอ้ตรงนี้น้ำใสครับผม ไซดอง ไซดองก็มีนะครับ นี่ครับไซกำลังดอง โอ้ฝั่งนู้นเยอะเลย ทำไมจะจับไปได้น้ำลึกปะเนี่ย โอ้น้ำพอลึกอยู่ครับ แต่ก็เอานะครับ โอ้โอ้นี่ นี่ครับ โอ้นี่ โอ้ ตรงนี้น้ำใสดีเห็นตัวเลยครับ โอ้ไซส์ดองเพียบเลยครับผม นู่นตัวนึงนู่นตัวนึง นี่ครับไซส์กำลังดอง โอ้นู่นข้างหน้าเต็มเลยครับ ชิ้นนี้น้อยนะครับ หนีแล้ว โอ้นู่นตัวนึง ไซส์ดองเพียบเลยครับ นี่ครับไซส์นี้ครับ นี่ครับได้แล้วครับ ไซส์กำลังดองนั้นเลย นู่นข้างหน้านี่ตัวนึง นี่ครับ มุดเต็มเลยครับมุดอีกแล้ว เดี๋ยวลองดูก่อนไซส์ใหญ่จะมีไหมมันก็ไซส์ดองนะครับ สองตัวเลย นี่ครับ โอ้โหโคน นี่ตัวนึง นี่ครับไซส์ดอง โอ้เต็มเลยครับไซส์รังดองครับ เพียบเลยครับ นี่ครับสามแต้ม โอ้นู่นอีกนายมุดอีกแล้ว นี่อีกตัวนึง นี่อีกตัวนึง นี่ครับ โอ้ เพียบเลยครับไซส์ดองครับ โอ้ยไม่ทัน ไม่ทันเลย ตัวนี้ก็ได้ ไปไหนแล้วเอ้ย โอ้จับไม่ทันมุด นี่ครับไซส์นี้เพียบเลยครับ มันขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> นี่อะไรก็ นู่นข้างในตัวนึง ไซส์กำลังดองครับ เราต้องเก็บก่อนนะครับผม เอาแต้มไว้ก่อนเพราะ หายากครับ <laughs> นี่ก็ไซส์กำลังดองครับผม นู่นอีกตัวนึง อีกตัวนึง นี่สามแต้มเลยครับ นี่อีกตัวนึง มับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โหอยู่ในรูด้วย ได้เปล่า โอ้โอ้ได้เลยครับ เออเข้ารู นี่แต่ไม่สวยครับผม กรามใหญ่ด้วย ใส่กะปิปูนุ่นใส่ดองเจอแล้ว นี่ก็ใส่ดองอีกครับ อุ้ย นี่ตัวนึง นี่ครับใส่ดองครับ โอ้เยอะเลยครับผม ใส่ดอง นี่ตัวนึง ใส่ดองเพียบเลยครับ นี่บนอีกแล้วนี่อีกตัวนึงสองตัว ใส่กำลังดองครับ นี่ใส่กำลังดอง นี่ก็ใส่กำลังดอง นี่ก็โอ้ยจับไม่ทัน นี่ครับทีละสองแต้มครับผม เยอะเลยครับตรงนี้ครับ นู่นนู่นตัวนึง โอ้ได้รูอีกแล้ว ทันหรือเปล่า น่าจะทัน ทันครับผม นี่ครับ เอ็ม บี ดี ครับ มุดอีกแล้ว มุดแล้วทันเปล่าทันครับผมนี่อีกตัวนึง อุ้ยอีกตัวนึง โอ้ เพียบเลยครับผม อุ้ย ตายออก โอ้ยิงจับยิงขึ้นครับ นู่นนู่นตัวนึง นี่ก็ กระดองแข็งนะครับใส่กระปีปูนะครับ นี่ก็เจออีกแล้วครับผมนู่นอีกตัวนึงสองตัวเลย นี่ก็อีกตัวนึง นี่ครับ ใส่ดองครับอู้ หน้าอีกสองตัวเลยเดี๋ยวผมมุดแล้ว อุ้ยทันป่ะ ตัวนี้หลบอยู่นะครับนี่ได้ตัวนึง นี่อีกตัวนึง นี่ครับ ตัวข้างหน้านี่ตัวนึงครับ มับ นี่ครับ โอ้งานนี่ครับนู่นนู่นนู่นเห็นตัวเลย กำลังขึ้นนะครับปูขึ้นอีกแล้ว นี่คือตัวนึง หน้าอีกสองตัว นี่ครับ สองตัว ดูครับข้างในตัวนึงครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับสองตัวเลย โอ้ยไม่ทันในตัวนึงอุ้ยไปไหนแล้ว โอ้ได้ตัวเดียวเอง นี่ก็อีกตัวนึงนี่ก็ตัวนึงไม่ทัน อีกตัวนึง นี่ครับผม นี่ก็อีกตัวนึงมับ โอ้โน่นไปแล้วแล้ว มับทันนะครับ นี่ โอ้ข้างในมีตัวนึง มับ โอ้ ตัวนี้เยอะจริงๆครับผม นี่อีกตัวนึง ข้างหลังที่ผมจับมาก็น่าจะขึ้นอีกแล้วครับผมเพราะว่ามันขึ้นเป็นกลุ่มเลยครับ อยู่ข้างในจะมีป่ะ นู่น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 นี่ นู่นมีตัวนึง โอ้ ไม่ทันครับผม มุดก่อน โอ้ไม่ทันอีกแล้ว นี่สองแต้มเลย โอ้ไหลออก อือ นี่ครับสองแต้ม นี่อีกโอ้หน่วยตัวนึงไปแล้วไปแล้ว มุดมุดมุด <laughs> นี่ โอ้นี่ตัวนึง โอ้สองแต้มเลย นี่ครับ โอ้ยุงก็เยอะนะครับ โอ้นี่ตัวนึง ใส่ปูดองเพียบมากเลยครับผมเยอะเลยครับ ปักเป็ดก็ได้นะครับไซปูดองครับนี่ตัวนึงนี่อีกตัวนึงอุ้ย นี่ครับสองแต้ม คู่กันเลย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ หลังดำหลังดำ มับนี่ นี่หลังดำ นี่อีกตัวนึง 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 โอ้โหเยอะเลยครับผม นี่อีกตัวนึงครับ เอ้าจับไม่ทันนี่สองแต้ม โอ้ของนานอีกตัวนึงแล้วเจออีกแล้ว นี่อีกตัวนึงนี่อีกตัวนึงนี่ครับสองแต้ม โอ้ของนานอีกสองแต้มแล้วเจอ วับโอ้ยนี่ ตัวนี้ยังไม่มุดนะครับ นี่ นี่ตัวนึงนี่อีกตัวนึง นี่ครับ โอ้ข้างหน้านี่แล้วเจอแล้ว อีกตัวนึง นี่อีกตัวนึงสองแต้มครับ หนึ่งแต้มนะครับสามแต้ม สี่แต้ม นี่ครับสี่แต้มนะครับผม โอ้โหเพียบนี่ตัวนึง นี่อีกตัวนึง สอง สาม สามแต้ม นี่ครับ ไซส์ปูดอง ปูดำไม่ค่อยเจอครับผม ไม่รู้มุดก่อนหรือเปล่านะครับ นานๆจะเจอทีปูดำนะครับ โอ้ดูเจอแล้วปูดำ นี่ครับสองแต้มเลยปูดำแต้มนึงครับ แล้วก็ใส่ดองนู่นนู่นข้างในตัวนึงครับเจอก็ โอ้สองแต้มนะครับข้างหน้า นี่ แล้วก็นี่ นี่ครับ อุ้ย โอ้มันปูดำครับ คู่กัน โอ้โห สองแต้มใหญ่เลยครับผม นี่ครับ โอ้โอ้นี่นี่ หนึ่งตัวนึงใส่โอ้ โอ้โหเราก็จะไม่ได้ซะแล้วได้ครับ นู่นนู่นข้างในตัวนึง นี่โอ้โอ้หนีบ นู่นตัวนึง โอ้ ข้างหน้าเพียบเลยครับ สอง สามโอ้โหตัวที่สามจับไม่ทัน ตัวนี้มันหนีบก่อนครับ นี่ตัวนึง นี่ครับ อือหือหลบหลบหลบปูดำปูดำ นี่ครับ มีอีกไหม เดี๋ยวผ่านเฟซก็ง่วงนอนนะครับผม เดี๋ยวโอ้โหเจอแล้ว ว่าจะกลับสักหน่อยเจอแล้วโอ้โห สองตัว อีกตัวนึง นี่ครับสามตัวเลยครับ โอ้ข้างหน้านี้ครับผม เยอะเลยครับ โอ้นี่ตัวนึง นี่นี่ มับนี่ครับ ข้างหน้าอีกสองตัวสามตัวเลย น้ำขุ่นแล้วมองไม่เห็นแล้วเราไม่ได้จับย้อนน้ำเราจับ เราจับย้อนน้ำมามันจะดูง่ายนะครับ พอดีเจอเราก็เลยจับเลยครับ นู่นนู่นปูดำปูดำ นี่ปูดำครับผม เนี่ยใส่กะปิปูครับผม นี่ตัวนึง นี่ไซส์ปูดอง นี่ครับ ดูกล้องก็มองเห็นหรือเปล่าแล้วผมก็ ตามองแต่ปูนะครับไม่ค่อยได้มองกล้องเลยครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งแล้วครับผม เดินไปหาพันเฟสครับผมเดี๋ยวเราจะไปจับตรงคลองปูนนะครับหมายคลองปูนอีกหมายหนึ่งครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ นี่ก็ น่าจะได้ โลครึ่งแม้ก็สองโลแล้วผมครับ โอ้โหเจออีกแล้ว ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ ปูดำด้วย อืมนี่ครับ โอ้ โอ้โอ้กัดหนีบ เยอะครับผม นี่ครับเราจะมองเห็นหรือเปล่านะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะครับผม อันนี้ก็เป็นปูนะครับ ที่ผมได้อีกเมื่อกี้นะครับ นี่ครับผม เปิดไฟดูนะครับ ผมก็น่าจะประมาณโลกว่านะครับ ของเฟสนะ ของเฟสก็น่าจะได้ประมาณครึ่งโลได้นะครับผม รวมกันก็ น่าจะประมาณสองโลครับผมก็ นะครับ ก็พอได้กินครับผม พอทำกะปิปูแล้วเราก็จะกลับไปแล้ว นี่ก็เราจะได้เป็ดลงมาตัวนึงครับผม นะครับ ตัวนี้เราจะไปเลี้ยงนะครับผมเลี้ยงเข้าฝูงของเรานะครับ ไปเดี๋ยวผมไปถ่ายที่บ้านให้ดูอีกรอบนะครับผม ตอนเทใส่ ใส่กระมังนะครับ ผมตอนนี้เราก็กลับ ครับผมตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวพันเฟสจะเทให้ดูครับผมอันนี้ก็ เป็นของพันเฟสนะครับผม พันเฟสได้ ประมาณสามขีดนะครับผม เมื่อกี้ผมก็ไปจับเพิ่มมาอีกนะครับ ตรงที่ว่าชุมๆเมื่อกี้นะครับผม ดูครับ ผลงานของผมนะครับ นี่ครับ ของผมตอนแรกก็ได้มาโลครึ่งตอนนี้ก็น่าจะสองโลกว่านะครับ รวมกับพันเฟสก็น่าจะได้สามโลครับผม นี่ครับผม ก็จับไปนะครับจะให้แม่ทำกะปิปูให้กินนะผมพอดีอยากกินครับผม ก็ที่ผมบอกนะครับผมตอนนี้ปูก็ราคาดีครับผม กับบ้านผมตอนนี้นะครับโลละห้าสิบบาทแล้ว เมื่อก่อนโลละ ห้าบาทสิบบาทสิบห้ายี่สิบนะครับตอนนี้ขึ้นมาอีกสามสิบเป็นห้าสิบบาทครับบางที่ก็ร้อยห้าสิบสองร้อยนะครับผม นี่ครับ ผลงานนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจผมลาไปพร้อมพันเพจเลยครับ
สวัสดีครับผม
เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจครับ